เกมที่เราผมจะเล่นคือเกม Angry Birds Go นะ อ้าวท่านผู้ชม นี่ ที่ผมจะเล่นคือเกมนี้นะ ปุ่มรถนี่คือกการเปลี่ยนรถ นี่เปลี่ยนให้ดู รถธรรมดานี้จะสามารถซื้อด้วยเหรียญได้นะ นี่ ซื้อมาครบสามคันเลย รูปร่างก็เท่ดี นี่เราใช้ตัวละคร chuck นะครับ ตัวนี้ดูเหมือนผู้หญิงยังไงก็ไม่รู้ ส่วนตัวนี้ทำมาจากไม้ล้วนๆ บังคับง่ายดี คันนี้ดีอยู่ที่อัตราความแข็งแกร่งนะ ส่วนคันนี้อัตราการบังคับโคตรสูงเลย ส่วนคันนี้อัตราการเร่งทั้งหมดจะสูงสุด เรื่องคันนี้ดีกว่าสวยดี ส่วนนี่เป็นรูปขนมหวานคือพลังชีวิตนะ ตัวนี้มีพลังชีวิตครบแล้ว จะสามารถชุบชีวิตได้โดยการรอแต่ว่าช้าไปนิดหนึ่ง สามารถชุบชีวิตด้วยความเร็วสูงได้โดยการใช้เพชรสิบอันขึ้น กำลังจะแข่งให้ท่านผู้ชมดูแล้ว นี่ นี่คือเลสคือการแข่งทั่วไปนะ ส่วนไทม์บูมก็คือแค่เข้าเส้นชัยก่อนเวลาจะหมด พุชสเปดก็คือ การเก็บต้องเก็บผลไม้ให้ต้องที่ให้ครบจำนวนที่ต้องการก่อนที่จะเข้าเส้นชัย versus นั่นก็คือ การเลือกการแข่งหนึ่งต่อหนึ่งจะเลือก easy ก็คือง่าย medium ก็คือปานกลางหน่อย hard ก็คือยากที่สุดแล้ว ส่วน Champion Set นี่ก็คือต้องแข่งกันหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ายากที่สุดเลย จะได้ถ้าชนะครบสามครั้งจะได้ตัวละครใหม่ เดี๋ยวแข่งธรรมดาก่อน เก็บเงินนะ นี่ ถ้าแข่งนี้จะหาให้หนึ่งหนึ่งพลังชีวิต นี่พวกนี้คงใช้คันสีแดงคงจะชนะแน่เลย ใครสั่งให้ อันนี้คือ power up ทำให้รถความเร็วขึ้น ส่วนรูปเหรียญก็คือ เอฟเฟกต์มันจะเป็นรูปต่างๆ ส่วนตัวนี้ก็คือ บูสามอันนะ อันนี้ก็คือรูปพายุนะ ตัวเขียว ไอตัวพระราชานั่นก็คือลูกโป่ง ตัวผู้หญิงนั่นก็คือรูปฟอง แข่งกัน เฮ้ย เฮ้ย เร่งความเร็ว อ้าว ชนไปเลย นี่ นี่ ทางนี้ไม่มีใครมาเลย เอ้า ชนอีกแล้ว เฮ้ย แพ้แน่เลยเรา ถ้ามีใครคนหนึ่งเข้าเส้นชัยไฟจะขึ้นมานะครับ หุย ได้ที่หนึ่งด้วยล่ะ นี่ได้รูปด้วย ส่วนรูปติ๊กก็คือ challenge ทำให้เราเล่นดีขึ้น ที่เข้าประสบการณ์เพิ่มเติมชื่อต่อกับ Google Play Game รูปกล้องก็คือการดูรูปจากกล้องวงจรปิดในสนาม นี่ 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 คะแนนก็จะเพิ่มหมื่นแปดนะ ก็อยู่ชายที่สิบแปด สามดาวเต็มด้วย แค่นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ